ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าครับผม ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ป้ายแดงอีกหนึ่งคันครับ กับเจ้าของท่านนี้ เพิ่งออกออกสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้นะครับ ตอนนี้มัดมือก่อน มัดมือก่อน ให้ดูสภาพไว้ ต่อจากแต่นี้ไปรถคันนี้อยู่ในการดูแลของผมต้อมกระชายดำ และรถคันนี้จะกลายเป็น ที เค ดี อีกหนึ่งคันครับสำหรับ สามร้อย แอล ป้ายแดง วันนี้ผมเดินมาถ่ายถึงวัดเลย มาทำการมัดมือนะครับ มา รับชม
ภาเวนะเตสะอุปทเวนะพัทโยปฏิปนังสัพพะภาเวนะเตสะอุปทเว
วันนี้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีๆเลยนะครับผมวันนี้ เอฟ ซี ของผมอีกหนึ่งท่านนะครับผมทำการออก สามร้อย แอล ป้ายแดงอีกหนึ่งคัน เนี่ยครับออกมาแล้วนะครับ และเวลานี้นะครับกำลังทำการเจิมรถอยู่ครับ เปิ้งก็บอกว่าพี่ต้อม ผมควรจะทำรถยังไงดี หรือผมหรือหรือ หรือผมควรจะเลือกรถยังไงดี ก่อนที่แกจะทำการออกรถแกถามมาตลอดเลยจนสุดท้าย แกออก สามร้อย แอล ป้ายแดงมาครับ และจากนี้ไปรถคันนี้ อยู่ในการดูแลของผมต้อมกระชายดำ เนี่ยผมจะถ่ายเก็บ record เอาไว้นะครับพี่น้อง
อปานาชิตะเมตังสุตัง
เรียบร้อยแล้ว สบายแล้วครับ สาธุ สาธุ
สาธุอนุโมทนา
<laughs> สาธุ สาธุแล้วครับ
โนจัตตารโอธรรมวทันติอายุวันโนสุขังพระลั
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ง นี่ว่ากุฏิบนไหม
โอเค มา จากนี้ไปรถคันนี้อยู่ในการดูแลของ ที เค ดี Enduro Thailand ครับ ผมต้อมกระชายดำ จะรับหน้าที่ดูแลรถคันนี้ครับณเวลานี้นะครับผมเนาะถือโอกาสทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับเจ้าของนะครับ ควันตั้ม ตั้มเคยขี่รถแบบนี้มาก่อนตั้มมึงไปเดินเดินเดินมาหารถเดินมาหารถต้องถามตั้มก่อน ตั้มเคยสัมผัสรถแบบนี้มาก่อนครับตั้ม
ถ้าเกิดผมเคยขี่เว็บหกหกจักห้าที่เป็นรถแข่งซื้อมาต่อจากสนามกันหนึ่งครับ
อ่า อ่าโอเคฉะนั้นฟังนะครับด้วยแรงอัดแรงบิดแรงหมามันคนละอย่างอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่มันจะส่งกำลังมามันคนละอย่างนะครับเนาะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้ต้อมจะแปลงฮื้อ ตอนที่ไอ้แปลงฮื้อมือมึงฟังห้าวเตื้อโอเคกับน้องมึงสัญญากับไม่นะ
ได้ครับ ได้ครับ
ฉะนั้นรถที่ไอ้ต้อมจะแปลงฮื้อกูขออย่างเดียวมึงห้ามเอาไปโยกล้อบนท้องถนนหลวง
อืมผมยกหัวจ้างครับ
ถ้า นะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจ้างคนเดียวมึงอ่ะฉะนั้นถ้ามึงคิดว่ามึงจะขี่แรงไอ้ขอให้มึงขี่แรงในสนามกับขี่แรงในป่าโอเคกว่าครับ
ได้ครับ
เพราะว่าจากนี้ไปรถคันนี้ต้อมกระชายดำจะรับหน้าที่ในการดูแลนะครับรถคันนี้เราจะทำเป็น step upgrade turn pro ครับ ป้ายแดงอีกหนึ่งคันทำการถ่ายคลิปไว้นะครับผม สามร้อย แอล เอาก่อนที่จะทำสตาร์ทเครื่องไว้หน่อย ลองดูครับเราจะถ่ายคลิปดูเลยครับว่าก่อนที่มันจะทำมันจะประมาณไหน แต่เรื่องของเรื่องอะใช่ไหม ใช่ไหมจากนี้ไปคือพี่ได้ได้สอนมือมั้ง
น่าจะแม่นนะครับ
รอบรถสามร้อยเดิมๆจากโรงงานจะประมาณนี้นะครับน้องตามเดินอ้อมไปอีกข้างหนึ่ง เดินไปอีกข้างหนึ่งใจเย็นนะครับ นะครับขับไม่หมดอ่ะ ลองเบิ้ลคันเร่งดู บึ้มบึ้มบึ้มดู อ่า แล้วน้องจำรอบรถไว้เนอะ จำรอบรถไว้นะครับว่า ก่อนที่พี่จะทำเมื่อ รอบรถประมาณไหนโอเคป่ะครับ
ได้ครับ
อีกหนึ่งครั้งครับมึงจะได้ขี่อารมณ์อีกแค่ครั้งเดียว ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ
ครับผม
มึงจำอารมณ์ไว้นะ
ได้ครับ
หลังจากที่ไอ้ต้อมทำเมื่อมึงแล้วพี่จะถามอีกครั้งหนึ่งว่ามันต่างหรือเปล่าโอเคอ่ะ นะรู้กันเลยนะครับเนาะ สามร้อย แอล ป้ายแดงอีกหนึ่งคันครับผม ที เค ดี Enduro Thailand ครับติดตามรับชมตอนต่อไปขอบคุณมากครับผม รอบไหม
ถ้ามันลงไปมันไหวเลย